สวัสดีครับ
กดกดหรือยังกดเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอโทษนะคะ โอเคได้แล้วเริ่มแล้วโอเคอ่ะเริ่มนะสวัสดีค่ะ
ได้เลย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานกับพูม่า
ครับผมวันนี้ก็มาร่วมงานเปิดตัวของ Flagship Store Puma นะครับที่ Central World นะครับ
เอ่อเห็นว่าแบบมีหลาย item ที่น้องวินชอบเหมือนกันที่ไปเดินในแบบ
ใช่ใช่จริงๆ อันนี้เป็น Flagship Store ที่พื้นที่ใหญ่มากๆครับแล้วก็มี Product Line เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ Lifestyle หรือว่าฝั่งสปอร์ตนะครับผมแล้วก็วันนี้พิเศษมากๆที่เขามานำเสนอตัวของรองเท้าวิ่ง Nitro นะครับผมก็อยากจะแนะนำตัวนี้มากเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นสาย Activity อยู่แล้วสายวิ่งอยู่แล้วนะครับผมก็ชอบทำกิจกรรมรู้สึกว่ารองเท้าที่ตอบโจทย์เนี่ยหายากมากๆ แล้วก็พอได้มาลอง Nitro ของ Puma เนี่ยก็บอกว่าตอบโจทย์มากๆใส่สบายมากๆ
ตัววันนี้ชอบ item ไหนที่สุดคะใน flagship store
ผมว่ารองเท้าคือผมเอ่ออีกหนึ่ง
อืม
item ที่เรารู้สึกว่าเราขาดไม่ได้จากพูม่าเลยคือรองเท้าครับแล้วก็มีโอกาสได้ใส่หลายรุ่นแล้วเราก็รู้สึกว่าสบายทุกรุ่นเลย
มีรุ่นที่ถูกใจบ้างแล้วหรือยังคะที่ไปดู
เอ่อจริงๆวันนี้เล็งเนี่ยแหละครับรุ่นนี้เลยครับ
มีเล็งๆไว้บ้างไหมคะวันนี้
Nitro ที่เป็นรองเท้าวิ่งนะครับผมแต่ว่ามีหลายสีให้เลือกมากเลยก็อยากให้ทุกคนลองมาดูที่ช็อปกัน
แล้วแบบส่วนตัวน้องมีนเป็นคนชอบออกกำลังกายแล้วมีแบบ trick แนะนำแบบแฟนๆไหมคะว่าเออต้องออกกำลังกายแบบไหนควรคู่กับ item ไหนที่เราต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ารองเท้าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการออกกำลังกายนะครับ ส่วนตัวผมมาเข้า weight ค่อนข้างบ่อยนะครับผมก็รองเท้าก็มีผลมากเพราะว่าถ้าเกิดว่ารองเท้าไม่สบายเราจะรู้สึกว่าโอ้วันนั้นทำแล้วมันมันมันปวดหัวเหมือนกันนะคือหมายถึงว่ามันไม่สบายตัว ถ้าเกิดว่ามันไม่สบายเท้าอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วช่วงนี้มีแบบได้ไปออกกำลังกายบ้างไหมคะที่ บ่อยมากแค่ไหน
จริงๆค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วประมาณแบบ สามสี่ วันต่ออาทิตย์อะไรเงี้ยจะพยายามคุมให้ไม่ต่ำกว่าสี่วันต่ออาทิตย์
อ่ามีการแบบควบคุมอาหารควบคุมน้ำหนักอะไรอย่างนี้ได้ไหมแบบว่าออกกำลังกาย
โหคุมเป็นประจำอย่างอาทิตย์นี้นี่ทำได้สำเร็จเหมือนกันว่ากินวันละมื้อเลย
อืม
ทั้งอาทิตย์อะไรเงี้ยครับก็ ก็พยายามจะคุมเรื่องอาหารการกินว่าเราไม่กินเยอะเกินไปอะไรเงี้ยครับ ใช่
มีแบบว่าจะมีแบบของ มาเรียนไป collab กับพูม่าอะไรอย่างนี้ได้ไหม
โอ้
สนใจไหมคะ
สนใจมากเลยครับถ้าเป็นไปได้ก็ดีครับดีครับถ้าเป็นแบรนด์แฟชั่นของผมสามารถมาร่วมงานกับแบรนด์พูม่าก็ดีใจมาก
เออ อ่าเอาฝากถ้างั้นฝากงานพูม่าสักนิดนึง
ได้ครับฝากด้วยนะครับกับ Flagship Store ใหม่ของ Puma นะครับผมที่ Central World ชั้นสามนะครับอยากให้ทุกคนมาเยี่ยมชมกันแล้วก็มาช็อปกันเยอะๆครับเพราะว่าสินค้าเขาครบครันมากจริงๆ
อ่า งั้นถามถึงช่วงนี้นิดนึงค่ะ Scarlet Heart เป็นยังไงบ้างคะไปถึงไหนกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ เอ่อจริงๆ ตอนนี้คิวเริ่มออกมาแล้วว่าเราจะเริ่มถ่ายทำวันไหนเราก็จะเริ่มเวิร์กช็อป fitting เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับคิวมาแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับทุกคน
อ่าเริ่มจะได้แบบเห็นแบบมีแบบเป็นว่าแบมแบมออกมาแบบ spoil นิดนึงแล้วไหมคะ
ใช่เริ่มแล้วเริ่มแล้วล่าสุดผมได้รับรับสารมาว่าเริ่มล็อกคิวกันแล้ว
อืม มีแบบเริ่มแบบรวมตัวกันไหมว่านัดเอ๊ะใครจะไปเจอใครก่อนอะไรอย่างนี้ในการเวิร์กช็อป
ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ว่าอาจจะมีเริ่มจากการแบบ read through อ่านบทด้วยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะมีที่รวมตัวทุกคน
อ่าแล้วช่วงนี้ยังมีแบบไปซ้อมขี่ม้าซ้อมอะไรอีกอยู่ไหมคะ
เออในเรื่องของการซ้อมผมว่าน่าจะ ใกล้ๆนี้ครับ แต่ว่าพอก่อนปีใหม่เนี่ยเขามีการซ้อมอัดแน่นไปแล้ว แล้วเขาก็เลยอยู่ในช่วงที่เบรกอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มกลับมาจริงจัง
ก็เรียกได้ว่ายังอยู่ในช่วงเวิร์กช็อปอยู่
ก็เรียกได้ว่ายังมีโปรเจกต์นี้อยู่นะครับ
อ่า
ทุกคนทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ <laughs> ยังได้เห็นแน่นอนใช่
แฟนๆยังได้เห็นแน่นอนใช่ไหมคะอ่า เรียกว่าก็ยังแบบว่ามีแบบมีอ่า เวิร์กช็อปอยู่มีซีนไหนที่แบบเรายังไม่เข้าใจแบบในในตัวบทอย่างนี้ไหมคะ
ผมส่วนตัวผมยังไม่เห็นบทเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะมีวันที่ read through วันนั้นน่าจะเป็นวันแรกของทุกคนที่ได้เห็นบทร่วมกัน
อ่ะเห็นมีเอ่อทางแบรนด์ของวาเลนที่จะออกคอลเลกชันใหม่ยังไงบ้างคะถามถึงนิดนึงได้ไหมคะ
เอ่อถ้าเป็นแบรนด์เสื้อผ้าส่วนตัวของผมออกคอลเลกชันใหม่ไปเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็มีขายอยู่ทางช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดว่าอยากเข้าไป support ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ
summer นี้จะมีแบบว่าคอลเลกชันแบบสงกรานต์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
รอติดตาม
อ่า ไอ้มาถ้างั้นฝากอ่าติดตามแฟนๆติดตามเลย
ได้ครับ ยังไงก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับ กับเอ่อ Puma นะครับ Flagship Store นะครับ ที่ชั้นสามเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
พูดถึงแคมเปญวิ่งหน่อยได้ไหมครับที่ทางพูม่าจะจัด
อะไรนะ
แคมเปญวิ่งอะครับพี่วิน ฝากบอก แคมเปญนี้หน่อยได้ไหมครับ
เอ่อตัวรายละเอียดของแคมเปญวินอาจจะไม่ได้แน่ใจโดยลึกนะครับ แต่ว่าพอทราบอยู่ว่าตัวรองเท้าวิ่งที่เขาทำมาเนี่ยต้องบอกว่าตอบโจทย์สำหรับนักวิ่งทุกคนนะครับกับรุ่น Nitro นะครับอยากให้ทุกคนลองจริงๆนะครับเพราะว่านักวิ่งเขาก็ใส่รุ่นนี้จริง ๆ ด้วย แล้วก็ผมว่าคนธรรมดาทั่วไปที่ชอบออกกำลังกาย ชอบทำกิจกรรมเนี่ยเหมาะกับรุ่นนี้มากมันใส่สบายมากจริงๆครับ ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ